เอา เอาพอประมาณนะลูกพี่ อย่าลุกหนักนะ นะ ถามไหม
แป๊บนึงค่ะ เสียไปหน่อยเกียร์ถือ
ผลการตรวจค้นเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ
ผลผลการตรวจค้นใช่ไหม ก็ อ่า การผลการตรวจค้นเมื่อวานเนี้ยนะครับเราเรายังได้หลักฐานยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็ เราตอนนี้เราได้ประสานกับ ผู้รักษาการ นะครับวัดตรีนะครับ แล้วก็จะตั้งไวยาวัจกรใหม่กรรมการใหม่ขึ้นมา ตรงนี้นะครับเราได้ประสานงานแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการตรวจสอบนะครับเรื่อง เรื่องนี้ มันเกี่ยวกับหนึ่งเรื่องเรื่องเรื่องของผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงเนี่ย เราเราแยกไว้แต่เรามองว่าผู้หญิงเนี่ย ได้เงินพระไปใช่ไหม เราก็เชื่อว่าเงินเนี้ยมันมาจาก จากเงินวัด ใช่ไหมตรงเนี้ยเรากำลังตรวจสอบ อ่าเส้นเงินต่างๆที่มันเกี่ยวข้อง นะครับ
เบื้องต้นพบความผิดปกติอะไรบ้างหรือยังครับ
เรากำลังขออยู่ นะเร่งขออยู่เราเราอยากเห็นอยู่เหมือนกันว่า ข้อเท็จจริง ที่ที่ที่เราได้มาเบื้องต้นกับ หลังจากเราตรวจสอบเนี่ย มันมีแนวทางไปยังไงที่เราจะเดินต่อ
วันนี้ที่ที่มีการประชุมวันนี้หัวข้อหลักๆเลยเราประชุมเรื่องสตังค์หรือว่าเราประชุมเรื่องผู้หญิง
เราประชุมเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ วัด เรื่องเงินเรื่องทุจริต เรื่องผู้หญิงเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของมส ที่จะไปดำเนินการ นะ
อ่ะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้ประชุมเรื่องสตังค์แล้วสตังค์เนี่ยเบื้องต้นเท่าที่เราตรวจสอบเนี่ย บัญชีวัดเนี่ยเราเจออะไรบ้างไหม
ตอนนี้เรากำลัง เอาว่ากันเลยเรากำลังขอ statement เพื่อที่จะมาดู เส้นทาง เส้นเงินต่างๆนะครับเรารออยู่
มีกี่บัญชีที่เท่าที่ตรวจยึดมาได้จะตรวจสอบไหม
มัน บัญชีวัดเนี่ยตอนนี้มันมีแค่ห้าบัญชีนะครับแล้วก็บัญชี บัญชีที่เราเราสงสัยเนี่ยก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังดูอยู่
ส่วนเฉพาะบัญชีของ อดีตเจ้าวาดเนี่ยเราเจอบ้างไหม
คือเรากำลังตรวจสอบทุกมิติ นะครับเพื่อเพื่อที่จะคลี่คลาย เรามองว่าเรามองว่า ผู้หญิงคนนี้ นะครับที่ที่เรากำลังตรวจสอบอยู่เนี่ยนะครับ มีความเชื่อมโยง กับที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่ง ซึ่ง มันก็ต้องดูที่เส้นเงินนะตอนนี้เรายังตอบไม่ได้หรอกว่าอะไรเพราะว่ามันยังเป็นเรื่องใหม่ แล้วเราก็ เข้าไปก็ ตอนนี้ก็คือ พระก็ยังไม่ให้ความร่วมมือดีเท่าที่ควร นะครับแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเปลี่ยน ไวยาวัจกรเริ่มเปลี่ยนเจ้าวาดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการประสานงานจะดีขึ้น
ห้าบัญชีที่ว่าเนี่ยบัญชีประเภทไหนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อืม มันมันมันเป็นบัญชีที่ตั้งขึ้นมาเอาเอาเอาว่า ทั้งหมดเนี่ยเราขอ statement ทั้งหมด
สตังค์เยอะไหมห้าบัญชีเนี่ย
ก็เป็นเป็นเรื่องทั่วไปแล้วแหละเรื่องเรื่องของการเช่า อ่าเช่าสถานที่จอดรถนะเรื่องของนามนกิจใช่ไหมเรื่องของกฐินเรื่องอะไรพวกนี้แหละประมาณนั้นอ่ะ คือคือการตรวจสอบทุจริตเนี่ย pattern เลยก็คือถ้าเราจะตรวจสอบเราต้องตรวจสอบจากบัญชีวัด แล้วก็บัญชีบุคคลต่างๆเพื่อที่จะ ดูที่ข้อเท่าที่จริงมันจะเป็นยังไงนะครับ
เส้นทางการเงินที่ไปถึงสีกาคนนี้ มูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
เรายังไม่รู้ เรายังไม่รู้
เป็นไปได้ไหมครับที่จะเป็นเงินของวัดไม่ได้เป็นเงินส่วนตัวของเจ้าคุณ
ก็เรามีความเชื่อว่าตามนั้น พระจะเอาเงินจากที่ไหน
ถ้าพระเอาเงินจากวัดไป แล้วบัญชีที่ไปถึงผู้หญิงมันไปถึงอย่าง
เรา เราเราเนี่ย พบ ข้อมูลบางอย่างที่ที่เป็นประโยชน์ แต่แต่การที่เราจะดูให้ครบถ้วนทุกมิติเนี่ยเราต้องดูจาก statement นะครับ หลักฐานบางอย่างก็เราเห็นอยู่นะครับแต่มันเป็นแค่ บัญชีหนึ่งที่เราเราตรวจ หลวงพ่อเนี่ยบางทีไม่ใช้บัญชีตัวเองใช้ ใช้คนอื่นไปโอน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเรากำลังดำเนินการอยู่
แสดงว่ามีสตางค์บางส่วนไปถึงผู้หญิงแล้วแต่จำนวนไม่เต็มถึงเจ็ดล้านหก
เจ็ดล้านนั่นเป็นเป็นเรื่องของการ การ เรียกเฉยๆผมว่าเป็นการแบล็กเมย์
ครับ
แต่ยังไม่มีการจ่ายกัน
อ่ะ
มีการจ่ายไปสักงวดไหมครับที่บอกว่าเดือนละสามหมื่นกว่าบาท
ไม่มียังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีการจ่ายแสดงแต่
เราเชื่อว่ายังไม่มีแต่เราเรา ไม่ได้ตอบร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าว่าว่ามีจากการจ่ายบ้างเพราะว่าเจ้าคุณอาจ ยังไม่ได้พบกับเราเลยเรายังไม่ได้พูดคุยเลย นะแต่แต่ดูจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย อ่า เป็นการขอค่าเลี้ยงดูใช่ไหม
ครับ
บุตรเพราะฉะนั้น อ่า เราเราเชื่อว่ายังไม่มีการจ่ายกันนะครับเราเชื่อว่ายังไม่มี
และไอ้ค่าแบล็กเมย์ที่ท่านรองพูดเนี่ยใครแบล็กเมย์ใคร
ก็ผู้หญิงแบล็กเมย์พระ
เรื่อง
เรื่องเด็ก
เรื่องท้องลมเด็ก
อ่าเรื่องเด็ก
แล้วตรงนี้มีการเจรจาโดยเป็นหลักฐานอะไร
เรามีข้อมูลเรามีข้อมูลเรามีข้อมูล
เป็นคลิปเรื่องอะไรที่ปรากฏครับ
อ่าเรามีข้อมูลเรามีข้อมูลนะก็ก็ ก็ตามภาพที่เราเห็นนะครับเรามีข้อมูลแล้วเราเห็นว่า เบื้องต้นเนี้ย มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือว่า เจ้าอาวาสเนี้ยนะครับน่าจะทำผิด วินัยสงฆ์ ถึงขั้นปาราชิก นะครับแล้วก็มีการเจรจากันระหว่าง พระผู้ใหญ่แล้วก็สำนักพุทธ ให้ให้อยากให้ลาสิกขาไปซะ เพราะว่ามันจะทำให้เสื่อมเสีย แต่การเจรจาเนี่ยมันไม่เกิดผลไม่เกิดประโยชน์นะครับก็ เลยมาขอให้ปปป ปปทแล้วก็ปปชเนี่ย เข้าไปช่วยนะครับเพราะว่า ไม่งั้นไม่งั้นมันจะถ้ามันเกิด มีการ คลิปเคิร์ฟอะไรพวกนี้ถ้ามันหลุดรั่วไปอ่ะมันยิ่งจะทำให้ สถาบันพุทธศาสนามันเสื่อมเสื่อมเสียหรือเสียหาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดำเนินการได้ขั้นต้นก็คือยับยั้ง ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้น
ไอ้ประเด็นเรื่องแบล็กเมย์เนี่ย ถ้าหากตัวอดีตเจ้าวาดไม่ไม่เป็นเจ้าทุกข์ในการแจ้งความดำเนินคดี ตำรวจจะดำเนินคดีกับผู้หญิงที่กล่าวอ้างแบล็กเมย์ได้ไหม
คือคือไอ้เรื่องกรรโชกเนี่ยนะครับเราเราเชื่อว่า เจ้าคุณ ทิดอาจเนี่ยก็คงไม่มาให้ความร่วมมือนะครับเพราะว่า หรือจะไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่แน่นะครับแต่เรามองไปถึงการทุจริตในวัดมากกว่า นะครับเพราะว่า ถ้าเราได้เส้นเงินมาแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องของเงินที่มันออกจากบัญชีวัดแล้วไปสู่บัญชีบุคคลเนี่ย ครับโดย โดย การโอนหรือการมอบด้วยเงินสดเลยทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดำเนินการตรงนั้นนะครับ
แล้วถ้าเงินของทิดอาจไม่ไปถึงผู้หญิง แสดงว่าตำรวจกำลังตรวจสอบเส้นเงินที่ มันไปถึงเรื่องสีเทาอันอื่นก่อนด้วยใช่ไหม
คือเวลาเราทำมันเราเราตรวจสอบทุกมิติอยู่แล้วเดี๋ยวเราต้อง ข้อสำคัญก็คือเราต้องต้องได้ statement มาดูก่อนนะครับเราเรายังตอบไม่ได้หรอกว่ามันไปไปเกี่ยวกับสีเทาจะเหมือนเจ้าคุณแย้มไหมอะไรพวกนี้ หรือจะเป็นเรื่องของ อ่า การดูแลการให้หรือการแบล็กเมล์อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ หลักฐานอะไรต่างๆมาดูก่อน
เงินภายในบัญชีของเจ้าคุณอาจเนี่ยรวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่ได้ครับหลักล้านได้ไหมครับ
เรา เรายังไม่ ได้ลงไปดูในรายละเอียดนั้นและเรารอรอเราตอนนี้เรากำลัง รวบรวม หลักฐานทั้งหมด เข้าสำนวนการสืบสวน
ครับทรัพย์สินอื่นเป็นเงินสดทางเจ้าคุณเองได้เอาไปด้วยไหมครับตอนนี้มีข้อมูลไหมจากการเข้าตรวจค้น
ตรงนี้เราก็เป็นห่วงนะที่ที่เราเข้าไปเมื่อวานเนี่ยเราอยากไปตรวจเส้นเงินด้วยแล้วอยากเราอยากจะไปหยุด
ครับ ครับ
เรื่อง เงินในต่างๆที่เป็นเงินของวัด เรากลัวว่าเจ้าคุณเนี่ยพอพอพอสึกไปแล้วเนี่ยอยากจะเอาเงินก้อนนี้ไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยไป ไปหยุดยั้งซะก่อนนะครับ
ณตอนนี้ยังไม่มีบัญชีของทิศอาจเลยใช่ไหมเท่าที่เห็นเนี่ย
มีข้อมูลมีข้อมูลอยู่เขากำลังดำเนินการอยู่
มีข้อมูลหมายความว่าเห็นว่ามีบัญชีตัวเอง
เขาขอไปหลายบัญชี
ทิศอาจจะมีบัญชีได้ไงในเมื่อเป็นพระ ส่วนตัวนะ
มีพระส่วนตัวก็มีได้ เงินเงินเงิน
แต่
วัดเนี่ยนะ มันมีเงินอยู่สองอย่าง เงินที่ญาติโยมมอบให้ส่วนตัว กับเงินเงินวัด มีสองส่วนนะ ถ้าเขามอบให้ส่วนตัวก็คือเป็นเงินส่วนตัว ก็มีบัญชีได้แต่ถ้าเงินวัดเข้ามาในบัญชีส่วนตัวอันนั้นเป็นความผิดนะ
หากว่ามีการเบิกจ่ายเงินเข้าบัญชีของเจ้าคุณจริงเนี่ยไวยาวัจกรเองจะต้องรู้ถูกไหมฮะถ้าเป็นเงินวัดทีนี้การสอบปากคำไวยาวัจกรเบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง
คือคือตอนนี้ต้องต้องพูดจริงๆว่าทุกคนก็กลัว
ครับ
นะก็กลัวก็ยังไม่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นเรา เราก็เดี๋ยวเรารวบรวมหลักฐานให้ ให้มันได้ข้อเท็จจริงเราตั้งส่งให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย ค่อยไล่สอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นการการจะสอบให้คนรับรับ สารภาพหรือ หรืออะไรพวกนี้หรือให้ข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์เนี่ยเราต้องมีหลักฐานเรื่องเป็นข้อมูลข้อมูลของตัวเราก่อนถึงจะไปสอบเพราะฉะนั้นการไปสอบโดยที่เราไม่มีอะไรเนี่ยมันไปลำบาก
ถ้าว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดกรอบระยะเวลาว่าจะเรียกสอบสีกาเมื่อไหร่เรียกสอบไวยาวัจกรเมื่อไหร่
เราเร่งอยู่เราเร่งอยู่ เราเร่งอยู่
แล้วตัวตัวผู้หญิงเนี่ยเราจะต้องเชิญมาสอบไหมในเมื่อเขาก็ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาหรือว่าไม่เป็นผู้ถูกกล่าวหาเลย
อ่าตรงนี้เดี๋ยวเราเรายังคงยังไม่สอบเพราะอ่าเราไปจริงๆผู้หญิงเนี่ยเราเราเราก็ไปตามอยู่ เราอยากให้มาพบเรา แต่ผู้หญิงก็บ่ายเบี่ยงก็ไม่เป็นไรก็ก็เป็นเรื่องของมส ส่วนถ้าจะมาเกี่ยวกับเรื่องทุจริต เงินวัดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
แล้วตอนนี้มีเส้นเงินของวัดไหลเข้าบัญชีเจ้าคุณอาบ้างไหมคะ
ไม่นะเรากำลังตูอยู่เรากำลังดูอยู่บางทีมันเป็นแค่หลักฐานการการโอนหน้า อ่า หน้าการโอนของธนาคารเราเห็นอยู่แต่จริงๆเราอยากจะได้ภาพรวมทั้งหมด นะครับแค่เห็นแค่ไอ้เก้าหมื่น ห้าหมื่นอะไรพวกเนี้ย มันยังไม่นั่นเราอยากเห็นภาพรวมทั้งหมด
สองสองวัดเนี่ยมีความเชื่อมโยงในเส้นสตางค์ไหมระหว่างวัดตีกับวัดไร่ขิงเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีคนละคนละเรื่องกันคนละเรื่องกัน
ไม่มีเลย รวมทั้งบัญชีส่วนตัวของทิศอาจกับทิศแย้มเนี่ย มีไหม
ไม่พบนะยังไม่พบ
มี
ไม่มี
มีข่าวว่าเรื่องของการที่ได้สมณะสมณะทางชั้นยศเนี่ย มีการวิ่งเต้นกันตำรวจมีข้อมูลชุดนี้ไหม
อืม เท่าที่ดูยังไม่พบ ผมว่ายังไม่ยังไม่เกี่ยวกันนะวัดวัดนี้กับวัด อ่า วัดตี ไร่ขิงและวัดตีเนี่ยยังไม่พบนะ
ในส่วนของเจ้าคุณเองจะออกหมายเรียกให้มาให้ปากคำว่าประมาณ
เราเราคงจะต้องอยากสอบปากคำทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เจ้าคุณน่าจะ อ่าไปหลบอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
ส่วนตัวตำรวจเชื่อว่าหนีไปลาวหรือยังครับหรือว่ายังอยู่ภายใน
เรายัง
พื้นที่จังหวัดหนองคายและใกล้เคียง
ไม่เคลียร์เรื่องนี้เรายังไม่เคลียร์นะครับ เรายังไม่เคลียร์ว่าตัวอยู่ที่ไหน
แต่จากการ ประสานข้อมูลกับตมยังไม่มีการเดินทางออกอย่างถูกกฎหมาย
พบว่าเดินทางเข้ามาวันที่ยี่สิบเก้า สึกแล้ว
ครับ หลังจากศึก
ตอนนี้ ออกที่ยังไม่เห็น อาจจะออกทาง ช่องทางธรรมชาติก็ได้ หรืออาจจะอยู่ในเมืองไทยนี่ก็ได้
ยี่สิบเก้านี่คือยังไม่สึก
สึกแล้วนะใช่ไหมสึกแล้ว
เข้า
กลับเข้ามาศึกใช่ไหมครับ
เข้ามากลับเข้ามาสึก
ใช่กลับเข้ามาสึก
กลับเข้ามาศึกแต่ยังไม่ได้มี
อ่าแต่ตอนที่ผ่าน
ยี่สิบเจ็ดเนี่ยไปพบที่วัดไม่อยู่แล้วก็ ยี่สิบเก้าเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเนี่ย พอพอพวกเราไปเนี่ยปรากฏว่า เจ้าคุณอาจเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว
หนีไปแล้ว นะครับแล้วก็ไปพบว่าไปเข้าด่านของตม.ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ไหม แล้วก็กลับเข้ามา ศึกวันที่ยี่สิบเก้านะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
ท่านคะเมื่อวานมีนักวิชาการทางพุทธศาสนาตั้งข้อสังเกตว่า คดีนี้ต่างกับคดีของทิดแย้มยังไงเมื่อในเมื่อ พฤติการไม่ค่อยไม่ค่อยจะหนีกันเท่าไหร่ค่ะมาตรฐานของตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ตรงไหน
คือ
สองนิกายเนี่ยต่างกันยังไง
คือ คือธรรมยุทธ์กับมหานิกายใช่ไหม
ค่ะ
คืออย่างนี้ จะอธิบายให้ฟังว่า คดีของทิดแย้มเนี่ย มันเป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถเห็น การทุจริตของของ ในวัด ของอ่าของอรัญญวัน ชัดเจนเห็นเส้นเงินชัดเจน นะแต่แต่คดีของเจ้าคุณอาจเนี่ย เราเพิ่งได้ข้อมูล แค่เรื่องของวินัย ที่ เข้าขั้นปาราชิกอะไรพวกนี้ มาเท่านั้นเองแต่เรายังไม่เห็นข้อมูลทุจริต ตอนนี้เรากำลังตามข้อมูลเรื่องทุจริตอยู่ นะ เดี๋ยวมันก็จะไป การทำงานมันก็จะไปคล้ายๆกัน แต่ตอนนี้เราพบแค่เรื่องเรื่องวินัยเฉยๆ
เรื่องวินัย
เมื่อวานนี้ทางวัดไม่ได้ให้เอกสารอะไรที่เป็นประโยชน์มาเลย
เอ่อก็ได้บางอย่างแต่เรา คือคือคนกำลังตื่นตระหนกแล้วก็กลัว ทุกคนก็จะพยายามบ่ายเบี่ยงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง ต้องมีหลักฐานในมือก่อนเราถึงแล้วแล้วเราถึงจะไปสอบเขาอีกรอบหนึ่ง
เมื่อวานเอกสารที่ได้มาเป็นพวกเอกสารการเงินหรือบัญชีอะไรอย่างนี้
อ่ายังยัง ไม่ใช่คุยกันเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ได้ความร่วมมือเท่าที่ควร นะแต่เราได้พวกบัญชีบัญเชออะไรมาเพราะนั้นเราก็มาทำตรงนี้ก่อน
แต่เรื่องวินัยเนี่ยตำรวจได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
นั่นแหละได้ คือจริงๆจริงๆได้มาตั้งแต่ สามสี่วันเดี๋ยวก่อนสามสี่วัน อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ได้ได้มาประมาณประมาณกลางๆเดือนนะ
กลางเดือนคือช่วงที่
ได้มา
ช่วงที่ทิศอาจไปไอ้ทิศ ทิศอาจไปเดนมาร์กใช่ไหม
ใช่
ได้ได้
ช่วงช่วงนั้นเราได้มาช่วงนั้นตอนตอนที่อยู่ต่างประเทศ
ได้ช่วงที่ไป ตอนที่อยู่เดนมาร์ก
อ่า พอได้มาเราก็เอามาดูแล้วก็อ่า กดว่า เราจะ ก็คุยกันอยู่ว่า อ่าตรงเนี้ยเรายังยังไม่ได้ตรวจสอบการทุจริตแต่เราเราเราพบว่าพระ เจ้าคุณอาจเนี่ย เคยเคยถูกขอให้สึกแล้วแต่ไม่ยอม อ่าผู้ใหญ่ก็เลยเลยให้ให้ปปปปปชปปชเนี่ยมาช่วยกันหน่อย เพราะว่าถ้าข้อมูลอันนี้มันมันรั่วไหลลงไปสู่สาธารณะเนี่ยมันจะทำให้ พุทธศาสนามันเสียหายเสียหายก็เลยให้พวกเรา มาช่วยคุยกับเจ้าคุณอาจด้วย เราก็พยายามที่จะจะเข้าคุยเพื่อที่จะ ให้ท่านละ ลาสิกขาซะ แต่ก็ยังยังไม่เป็นผลก็หนีไปก่อน
ก่อนก่อนที่จะไปเดนมาร์กใช่ไหมที่ว่าให้สึกอ่ะ หมายถึงว่ามีการ
ไอ้ตอนนั้นไม่รู้ คือจริงเนี้ยจริงตรงเนี้ยอ่าอ่าพระพระพระชั้นผู้ใหญ่นะครับก็เป็นห่วงเรื่องนี้มาก ก็ติดต่อมาทางผู้ใหญ่ของเรา นะครับที่ ที่ต้องการต้องการ คนที่สามารถที่จะไปพูดคุยกับ เจ้าคุณอาจรู้เรื่องแล้วก็ให้สิทธิ์ได้ ก็คือประมาณเมื่อสองอาทิตย์ก่อนประมาณกลางเดือนนะ
เขาให้เหตุผลอะไรคะถึงไม่ยอมสึก
ก็ก็ก็ให้เหตุผลก็ปฏิเสธแล้วก็ดื้อก็ยังดื้ออยู่ยังดื้ออยู่นะครับก็พยายามหนีไปต่างประเทศ แต่วันที่เขาท่านมาเนี่ยจริงๆยังไม่ครบวาระกำหนดที่ท่านจะกลับนะ เรารู้กันว่า พระรูปนี้กลับมาแล้ว เราก็เลยมาปรึกษากัน แล้วก็ปรึกษากันสำนักพุทธเพื่อที่จะ เข้าไปพบ โดยโดยให้สำนักพุทธเนี่ยเป็นคน นัดหมายเข้ามา แต่ปรากฏว่าเรารออยู่ อ่าสำนักพุทธก็ยังไม่แจ้งเราสักที ว่าเจ้าคุณอาจเนี่ยมาไม่มา เป็นชั่วโมงเราถึงได้ เราต้องต้องสวนเข้าไปว่าเอ้ยทำทำไมเงียบไปเลยอะไรพวกนี้นะ
ซึ่งปรากฏว่าตอนนั้นเจ้าคุณไม่ได้อยู่ที่วัดแล้ว
อ่าอยู่เรา เราเช็คเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยปรากฏว่าอยู่ วันนั้นเราได้เราได้ยึดโทรศัพท์โทรศัพท์มาอยู่คนขับรถอยู่แต่ตัวไม่อยู่
หมายความว่าวันที่ที่ตำรวจเข้าค้นนั่นคือครั้งแรกที่ไปเรื่องของเส้นเงินเมื่อสองวันที่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เส้นเงิน ไอ้ที่เราเข้าเนี่ยคือเข้าเพื่อจะเจรจากับเจ้าคุณอาจ
วันไหนครับพี่
วันที่ยี่สิบเจ็ด
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด
วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
เข้าเข้า
ศุกร์ยี่สิบเจ็ดเข้าเลย
เข้าไปคุยเพื่อจะไปคุยกับทิดอา
ใช่เพราะว่าเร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 ามีข้อมูลอยู่แล้วเรามีข้อมูลอยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่า
เราก็อยากจะคุยเพราะจริงๆ เพราะจริงๆถ้าถ้าถ้า อ่าสำนักพุทธหรือพระคุยกันเนี่ยเขาก็ยังยังดื้ออยู่แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย เขาเชื่อว่าน่าน่าจะน่าจะมีผล
จากชุดทำงานของท่านมีใครได้คุยกับทิดอาจบ้างไหม
ยังไม่ได้คุยเลย
เขาเขาปฏิเสธว่าไงครับ
ทิศอาจไม่ยอมคุยด้วยเลย
ที่อ่านที่เขาปฏิเสธ
นะ
เขาปฏิเสธ
ยังไม่รู้แต่รู้ว่า
ปฏิเสธว่าไม่มีสีกา
เราเรารู้แต่ว่า อ่า ทิศอาจเนี่ยไม่ยอมสึก เท่านั้นเอง
สำหรับเหตุผลที่พระผู้ใหญ่ต้องการให้เจ้าคุณอาจสึกเนี่ยเป็นเพราะเรื่องคลิปกับเรื่องแชทสองอย่างใช่ไหมครับมีมีหลักฐานอื่นเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็ก็เป็นคลิปเป็นแชทนี่แหละประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นไลน์ใช่ไหมก็หลักฐานตามนี้
บริบทในไลน์เป็นยังไงบ้างครับ ประมาณ
เอาไปว่า
เรื่องชู้สาวใช่ไหม
เอาเอาไปว่า ประราชถึงขั้นปาราชิกก็กันแต่ในรายละเอียดก็ไม่ขอพูดนะครับ
การที่มันมีปปชเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยแสดงว่าทิดอาจเนี่ยในฐานะเจ้าหน้าที่ขณะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความผิดเกี่ยวเรื่องการทุจริตชัดเจน
ยังเราเราเราตีไปอย่างนี้นะครับอย่าอย่าเพิ่งไปไกล เราตีไปว่า เจ้าอาวาสก็คือเจ้าพนักงาน งั้น เจ้าอาวาส อ่า อ่ามีความสัมพันธ์กับสีกาแล้วเอาเงินมาให้ เราก็ต้องสงสัยว่าเจ้าอาวาสเนี่ย เงินเงินเดือนเจ้าอาวาสก็ไม่เยอะใช่ไหม แต่เงินที่ที่เจ้าอาวาสทุกเจ้าอาวาสมีเนี่ยก็คือเงินที่เอามาจาก บัญชีวัดหรือเงินวัดอะไรต่างๆที่ไหลออกไป เพราะเราเชื่อว่าเป็นจำนวนมากเพราะเราเห็นยอดแล้วก็ มันหลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ย แล้ว ความสัมพันธ์ในช่วงของ ปีกว่าๆเนี่ย เราเราคิดว่าน่าจะมีการไหลของเงินไปเยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่าไหลไปแล้วไปทำอะไร ไป ไปไปไปคล้ายๆทิดแย้มกับอรัญญวันหรือเปล่าอะไรตรงนี้เรายังตอบไม่ได้ แต่เรารู้ว่ามีเงินไหลออกจาก ทิศอาจไปแน่
นอกจากทิศอาจแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้ยังไปหลอกทิศอื่นๆอีกไหม
ก็เดี๋ยวให้มสเขาดำเนินการนะครับมส
แต่ตำรวจมันมีข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไปหลอกพระท่านอื่นด้วย
เอ่อเรา เรา สืบสวนทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับแต่เราเราจะมุ่งเน้นไปทางทุจริตมากกว่า นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพอได้ทุจริตมาเดี๋ยวอะไรมันจะคลี่คลายไป นะครับ
ยอดเงินแต่ละครั้งเท่าไหร่ครับ
ก็หลักหมื่น
ตั้งแต่ปีที่แล้วหลักหมื่นหลักหมื่นหลักแสน
หลักหมื่น ครับ
สูงสุดเท่าไหร่ครับ ยอดสูงสุดเท่าไหร่
ก็เคยเห็นเก้าหมื่นนะ เคยเก้าหมื่น ยอดเดียว
ขออนุญาตเรื่องวัดม่วงได้ไหม วัดม่วงโดน
โดนขโมยทราบ
ที่บางแค
โดนขโมยตังค์
เรื่องไหมคะ
ม่วงที่ไหนเอ่ย
ที่บางแคครับ
ป่า
บางแค
คน
มีข่าวว่าเจ้าอาวาสเขาไป
เข้าคนวัดตรีบูรณาการร่วมกับสำนักพุทธมีการเข้าคนไหมฮะ
คือ คือตอนนี้ เราได้ประสานงานกับรักษาการเจ้าวาดคนใหม่ แล้วก็ คุยกันแล้วในหลักการว่าเดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ที่ที่ที่ เรายังไม่มีหรือยังไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเอาให้เราให้หมด
ก็คือต้องมีการเข้าค้นอีกรอบ
อ่าแล้วอ่าก็เรามั่นใจเพราะว่าเราเคยทำงานกับชุดทำงานนี้อยู่ เราเคยทำงานอยู่นะครับแล้วก็ได้ผลการปฏิบัติที่เป็นหน้าที่พอใจแล้วก็มีการถึง ดำเนินคดีถึงติดคุกไปแล้ว นะครับเพราะงั้น เราเรามั่นใจในในความร่วมมือนี้นะครับ
สำนักพุทธเขาบอกว่าจะเข้าบ่ายนี้อย่างนี้ตำรวจต้องเข้าไปด้วยไหมคะ
อืมไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นเดี๋ยวเราเราทำในหน้าที่ของเราแต่เดี๋ยวแต่ก็คงประสานงานกันนะครับข้อมูลอะไรที่เราอยากได้เราก็ก็ ประสานงานกัน
แต่เขาแจ้งให้ทราบไปใช่ไหมครับว่าเขาจะเข้าบ่ายนี้
อืม ยังไม่ทราบนะเรื่องนี้
สำนักพุทธนี่เข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ด
อย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้นนะครับก็ผมไม่รู้ว่าเหตุหรือข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ย มัน มันเป็นเหตุเกิดขึ้นจริงหรือเป็นการ เจตนาหรือไม่เจตนาของใครอะไรยังไง ตรงนี้เดี๋ยวขอ ขอเอาข้อมูลทั้งหมดมาดูก่อน นะครับ
สีกามีชื่อเล่นนะครับ
อ่า อย่าเพิ่งไปถึงกล่าวสีกานะ
อักษรย่อ อักษรย่อ
นะ
อักษรย่อ
ก็ไม่เอาเอาไปอย่างว่าก็จะเป็นคนอายุประมาณสามสิบกว่าพอแล้ว
ครับ
อ่ะท่านนี้พอนะ
อยู่ในกรุงเทพอะค่ะอยู่ในกรุงเทพ
เท่ากับว่าตอนนี้องค์ภาพรวมของของเจ้าคุณเนี่ยองค์ภาพรวมของเจ้าคุณเนี่ยยังผิดแค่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 ทางวินัยแต่ไม่ได้มีคดีอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องณณณตอนนี้ฮะ
ฮะ อย่างอย่างณ ตอนนี้
ณตอนนี้
ณตอนนี้ ณตอนนี้ยืนยันว่าอย่างถ้าถ้าเจ้าคุณเนี่ยได้ยิน ที่เราให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับได้ข่าวก็อยากให้เจ้าคุณเข้าเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ นะครับเข้ามาให้ข้อมูลเพราะเจ้าคุณก็เหมือนโดนกระโชกกระโชกทรัพย์เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเจ้าคุณเองก็ยังไม่ได้แจ้งความ
ใช่
แล้วก็ยังไม่ได้ให้ปากคำ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าคุณก็ไม่ได้มีความผิดอะไรและตัวผู้หญิงเองก็ยังไม่มีความผิดอะไร
ก็ถ้าเจ้าคุณไม่ให้การก็เป็นกรรโชกได้ พยายามกรรโชกไป หรืออาจจะกรรโชกไปแล้วหลายครั้งก็ได้ นะครับหรืออาจจะเสียเงินไปแล้วหลายครั้งก็ได้นะจนไม่ไหวอ่ะ นะครับ โอเคนะ
ขอบคุณมากครับ
มีรายงาน
วันนี้จะพูดอะไร
ผู้หญิง
คือพี่เต๋าคนให้ข้อมูลเนี่ยคือคือคือไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้อย่างเดียวใช่ไหมที่ให้ข้อมูลเรา